I'm glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.
และนี่แหละค่ะ สิบหก ดีเจของเรานะคะ กับคลื่นเก้าสิบเอ็ดจุดห้า
ใครบอก พี่เก๋ไม่ใช่สิบหกดีเจ
เท่าไหร่
สิบหกศิลปิน
เจอนั่นน่ะสิสวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ครับความ fresh เนี่ยผมว่าผมว่า fresh เนี่ยเวลาออกเสียงแล้วเนี่ยมันต้องยิ้มครับ พี่พี่เอกลองไหมครับ
อ๋อ
Fresh อ๋อ
fresh
แล้วถ้าถ้าถ้าออกเสียงแบบไม่ยิ้มมันจะไม่ได้ พี่พี่พี่เก๋พี่เก๋ลองแบบไม่ยิ้มลองแบบ fresh แล้วหุบปาก
เห็นว่าออกไม่ได้ครับ
fresh มันไม่ได้ไง มันไม่ fresh ไง
โอเคไหม
ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อ่า
เราอยาก
acting ผ่านไหม
เราอยากให้คนทุกๆวัยนะครับได้เปิดคลื่น
ครับ
เก้าสิบเอ็ดจุดห้า แล้วนะครับ รู้สึกสดชื่นกันทุกวัยไป
อืม
อ่า
เลยครับ
อ่า
แล้วถ้าพูดถึงความสดใสของเราดีเจ
ค่ะ
Fresh ล่ะเออเป็นแบบไหนยังไงบ้างเอ่ยนี่
ครับ ก็ จริงๆแล้วดีเจ Fresh ของเราก็มีความ fresh ที่แตกต่างกันไปครับแล้วก็ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก็
รถถังรถถัง
ยังไม่ทันไรเลยมีแฟนคลับแล้วว่า
เออ
ครับแล้วก็
อ่า
ปลายไฟใหญ่กว่าศิลปิน
ดีเจ Fresh เราก็มี
เออ
เอาเหรอ
character ที่หลากหลาย
อ๋อโอเคโอเค
ต่อนะครับต่ออ่าโอเค
ครับ
ต่อต่อต่อ
เร็วเดี๋ยวน้องเขาลืมเดี๋ยวน้องเขาลืม
อ่าอย่างเช่นตัวถังเอง
อะไรนะยังไงนะไม่
ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ตัวถังเองก็มีความ fresh แบบเฟรชชี่เป็นดีเจหน้าใหม่อ่าเป็นเป็นน้องใหม่อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วดีเจ Fresh ของเรามีความเหมือนกันก็คือ เราอยากจะมอบความ fresh ความสดใสให้กับผู้ฟังทุกคนนั่นเอง
นี
อื่ม
เพราะนั้นก็เลยต้องใช้ดีเจแบบ fresh fresh
อ่
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะอยากรู้อีกอันหนึ่งครับพี่เก๋
า ค่ะ
แล้วเราจะได้ฟังเพลงแบบไหน
อ่า
จากเก้าสิบเอ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม เนี่ยคลื่น Fresh ของเราเนี่ยครับผม
อ่า
สำหรับเพลงนะฮะแบงค์ขอตอบแล้วกันนะฮะ
ฮะ ครับ
ก็คือเป็น Fresh Music Timeline เพลงเพราะหลากยุคสำหรับคนทุกวัย ซึ่งสามารถฟังได้ทุกวัยฮะ ลองเปิดดู เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ครับ
อ่าได้ทุกวัย
ครับ
เขาเน้นนะครับพี่เก๋ว่าทุกวัย
เขาพูดกว้างๆไม่ได้หมายถึงพี่คนเดียวซะหน่อย
แล้วจุดเด่นจุดเด่นเลยของคลื่น Fresh ที่ทุกคนเนี่ยต้องมาฟังเลยเนี่ยคืออะไรครับอ่าใครจะตอบบิ๊กบิ๊กเชิญครับ
ครับบิ๊กละกันบิ๊กเป็นตัวแทนนะครับก็จริงๆความ fresh นะครับบอกไปแล้วว่าเพลงเพราะหลายยุคสำหรับคนทุกวัยนะครับแล้วเราก็มีครบอารมณ์ด้วยคือแบบอาจจะแบบเฮ้ยเปิดมาฟังแล้วแบบเพลงนี้ไม่ได้ฟังนานแล้วอาจจะนึกถึงช่วงอารมณ์ตอนนั้นที่เราเคยรู้สึก
อ๋อ โอ้โหย้อนอดีต
หรือว่า อยู่ดีๆก็จะมีแบบเพลงใหม่ๆมาอัปเดตให้ฟัง
อ่ามีทั้งเพลงเก่ามีทั้งเพลงใหม่
นะ ใช่แล้วนะครับก็จะครบหลากหลายอารมณ์ไม่ได้แค่แบบฟังสบายอย่างเดียวก็จะเป็นแบบมีทุกอารมณ์ทุกรูปแบบครับ
นี่ โอ้ เดี๋ยวให้ฝากผลงานนิดนึงดีกว่านี่กำลังจะเขาเรียกว่าเป็นที่ชื่นชอบของคน
ผู้ฟังผู้ฟัง
ฟังเยอะแยะมากมายแล้วนี่ว่าไงครับ
ค่ะก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะคะ ทั้ง สิบหก คนค่ะ แล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่คลื่น FresZ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า FM FresZ Music Timeline เพลงเพราะหลากยุคสำหรับคนทุกวัย
เพลงเพราะหลากยุคสำหรับคนทุกวัย
โอ้นี่สโลแกนสโลแกนเลยปรบมือหน่อ
ค่ะ
และนี่นะคะชมหน้านะคะดีเจทั้ง
ย
สิบหก ชิ้นของเรานะคะอีกหน่อยจะได้ยินเสียงเขาละ
ใช่ แต่รู้สึกครับไม่ได้มีเพียงแค่แบบมาเปิดตัวแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกันเท่านั้นมีอะไรพิเศษอีกครับผมยังไงฮะ
อ่า
คือจริงๆเรามีความพิเศษนะครับเป็นเพลงธีมของคลื่นเราครับ
เฮ้ยโอ้โหพี่เป็นไงมีเพลงธีมด้วย
อยากอยากจะส่งความ
ของคลื่น
fresh ไปให้ทุกคนนะครับเราก็เลยตั้งใจไปทำ
เหรอ
เอ็ม วี นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ
เหรอเราจะคืนความสุขให้ใครไหมฮะ
นี่
ไม่ใช่
นี่นอกจากโทษนะจะไม่มีที่ยืนให้เราแล้วเนี่ยเขาแย่งหน้าที่นักร้องตามค่ายด้วยนะเขามีเพลงธีมประจำคลื่นด้วย
ใช่ชื่อชื่อเพลงว่าชื่อเพลงว่า
อ่า
Fresh Song ครับให้โลกสดใส
อะไรนะ
Fresh Song ให้โลกสดใสทุกวัน
Fresh Song
ให้โลกสดใสทุกวัน
ให้โลกสดใสทุกวัน
ใช่ครับ
อ้าวแล้วเราจะได้ดูอะไรกันยังไงล่ะครับผม
เราก็ไปดูกันเลยไหมครับ
ตอนนี้เลยเหรอโอเค
แค่ไหนต้องเดินไกลแค่ไหนจะมี ฉันกับเธอ ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนทางเดินจะไกลแค่ไหนจะมีคนหนึ่งอยู่ไม่ห่างเธอ ไม่ว่าวันจะดีจะร้ายที่เจอก็จะมีฉันและเธอรอเจอวันนั้นด้วยกัน ให้โลกสดใสขึ้นทุกวัน ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนทางเดินจะไกลแค่ไหนจะมีคนหนึ่งอยู่ไม่ห่างเธอ ไม่ว่าวันจะดีจะร้ายที่เจอก็จะมีฉันและเธอรอเจอวันนั้นด้วยกัน ให้โลกสดใสขึ้นทุกวัน ให้โลกสดใสขึ้นทุกวัน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณนวมินทร์ประสบเนตรครับ President นะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับด้วยบนเวที
ท่านประธานของเรานะคะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ
อยากให้นะครับท่านพูดถึงวิสัยทัศน์เลยครับของ FresZ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า FM ของเราครับเชิญครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ รวมถึงนะครับอนาคตนะครับแฟนคลับของช่องคลื่นนะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า FresZ เอฟ เอ็ม นะครับในที่นี้นะครับก็จริงๆแล้ว กลุ่มของเรานะครับโมโน กรุ๊ปเองก็ขยายธุรกิจไปมากมายนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรา ได้เปิดตัวช่องดิจิทัลทีวีนะครับช่องโมโนยี่สิบเก้าไปนะครับส่วนปีนี้นะครับก็ได้เลิกเปิดอีกคลื่นหนึ่งนะครับธุรกิจหนึ่งของเราคือคลื่น วิทยุนะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ FresZ เอฟ เอ็ม นะครับ Music Timeline นะครับคลื่นเพราะนะครับหลากยุคสำหรับคนทุกวัยนะครับก็ จริงๆแล้วก็ คอนเซ็ปต์ของช่องของคลื่นตัวนี้ก็คือเราจะเปิดเปิดเพลงที่หลากหลายนะครับทุกเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยนะครับหลากยุคนะครับรวมทั้งเป็นเพลงไทยไม่จำกัดค่ายนะครับทุกค่ายนะครับเพลงสากลนะครับต่างประเทศเราก็เปิดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับด้วยได้ลองนะครับ หมุนคลื่นเข้ามาฟังคลื่นเรานะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมเชื่อว่า ปัจจุบันเนี่ยคน อย่างที่ที่ศิลปินท่านบอกนะครับคนฟังวิทยุน้อยลงนะครับ
อ่าค่ะ
จริงๆแล้วก็ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วก็
ค่ะ
ทุกท่านก็สามารถไปฟังเพลงท่านชอบได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ YouTube อะไรก็ว่าไปฟังได้เพียงแต่คลื่น เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยก็จะนำเสนอ สิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับรวมรวมถึงรวมถึง เหล่าดีเจเนี่ยที่จะมาขึ้นมามอบความสุขนะครับให้กับ ผู้ฟังนะครับได้ได้อย่างจุใจนะครับเราเราสัญญาว่าทีมดีเจของเราก็จะมอบความสุขให้ทุกท่านได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเปิดมาฟังกันนะครับ
เรียกว่าไม่ใช่เฉพาะเสียงเพลงเท่านั้นนะกิจกรรมดีๆก็จะมีเกิดขึ้นมากมายอีกด้วยนะคะและนี่แหละค่ะ
เย่ ติดตามต่อไป
วิสัยทัศน์อันกว้างไกลจากท่านประธานของเราคุณอาร์มนั่นเองขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ Fresh เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม ครับนับถอยหลังครับ
ห้า สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ขอบคุณครับโอ้โห เห็นป่ะ พอเปิดปุ๊บ
ทันทีเลย
อย่าลืมติดตามนะครับตลอดเลยนะครับหมุนไปเลย เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเอฟ
ใช่แล้ว
เอ็มจำหมายเลขนี้ไว้กับ Fresh Fresh นี่ต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วย
Fresh Fresh ต้องรอได้ S Z นะซอโซ
ซอโซ่ อ่าเพราะความสดชื่นนะครับผม
เอาละค่ะขอบคุณท่านบริหารแล้วก็ศิลปินทุกทุกท่านเลยนะรวมถึงดีเจของเราแล้วขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ ยินดีด้วยกับ Fresh เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเอฟเอ็ม
ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณครับ
มีคนมากมายพูดแต่เรื่องความรักบางคนก็ช้ำบางสุขนะบางก็ทุกข์มากมาย ฉันก็เป็นอีกคนที่ไม่เคยอินกับความหมายว่ารักคืออะไรไม่เคยเข้าใจสักที สุภาษิตที่นั้นกล่าวไว้ว่าที่ใดมีรักก็มีสุขรักแท้และหายากกว่างมเข็มและสมุทร สุขสุขคนที่เป็นที่แท้โลกนี้ไม่เท่ากับของใจก็เศร้าดูสวัสดีแต่ว่า ตอนไม่ต้องเจอเธอและใจมันเริ่มจะเกเร ดูเธอไม่รู้ว่าเธอเอาใครแต่ทำสวนทางกับเธอมาเป็นอะไรทุกคนไม่เกิดอาการ เธอทำฉันแบบ จะคิดอะไรกันจริงจริง ที่เธอ อย่างนั้นไม่ได้อยากรัก บอกตรงๆงานนี้ รู้หรือเปล่าฉัน มองอยู่ อยากจะมีเนื้อคู่กับอยู่เหลือเกิน เสียงก็เป็นอาการของคนที่มีความรักก็ใจมันเต้น ไม่เคยจะพักเลยอยู่ๆก็เกิดก็ใจความรักขึ้นมาใจใจไม่เหมือนเคยสรุปว่ารักกันสิ่งนั้นแหละเลิกซึมและเลิกเซ็งและเลิกเศร้าก็ปล่อยให้เธอได้เวลาแล้วมันโคตรจะน้ำเล่ามาจากใจผมอ่อนโยนสุดความเป็นเธอและความรักมันยังไม่วันอะไรต่อไปว่ามันรักรักและเลิกเซ็งเธอทำฉันเป็น love sick จะคิดอะไรที่ที่พูดถึงที่ใจ อย่างนั้นอยากรัก you บอกว่าเรากันนี้ชิวรู้หรือเปล่าฉันมองอยู่ฟังอยู่อยากจะมีเนื้อคู่กับอยู่เหลือเกิน รักมันดีอย่างนี้ไม่ใช่มีเธอ ให้ใครคิดถึงอยู่เสมอตลอดเวลา ขอบคุณที่หานำพาให้เราได้เจอกัน คุณเป้เป็นแซกโซโฟนนะครับผม ครับเฟรชทุกคนครับผมถ้าเกิดใครได้ยินเสียงผมตรงนี้ครับขออนุญาตรบกวนนิดเดียวเองครับนิดเดียวจริงๆครับ สปอตสปอตสตรีทุกคนครับ ส่งเสียงให้วงไม้หนึ่งที เธอทำฉันมัน love sick จะคิดอะไรกันผิด ติดอยู่ที่เธออย่างนั้นเกิดอาการ love you ตอนลงงานนี้เชียวรู้หรือเปล่าฉันมองอยู่ฟังอยู่อยากจะมีเนื้อคู่เป็นคนที่ทำให้ เธอทำฉันมัน love sick จะคิดอะไร มันอยู่ที่เธออย่างนั้นเกิดอาการ love you บอกเธอว่า I need you รู้เปล่าฉันมองอยู่ฟังอยู่อยากจะมีเนื้อคู่เป็นคนอยู่เหลือเกิน อยากจะมีเนื้อคู่เป็นคนอยู่เหลือเกิน Oh baby.
ขอบคุณมากครับ ก็เหมือนฟอสตรีครับซ้ายมือผมครับ พี่บุรินทร์นะครับผม สวัสดีครับ
ฉันนั้นยังลำพัง ลำพัง ฉันเชื่อว่าทุกครั้ง ที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอ เรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นในกันทั้งตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วันนาทีที่ชีวิตนี้เธอเข้ามา จากคนที่ใจนั้นเหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจทุกคนหนึ่งสองสามสี่ ความรักทั้งหัวใจ ที่อยู่กับเธอ คนเดียว ฉันรู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดี ที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นจริงกว่าฟ้า ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา
เวลานี้ แต่วันนาทีที่ชีวิตที่เธอเข้ามา จากคนที่ใจนั้นเหนื่อยล้า ว่า จะเปิดหัวใจ
สุดเสียงทุกคน
หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ ที่อยู่กับเธอ คนเดียว
Feeling
ได้มีเวลาทบทวน